ต้องเด็ดอันนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ คุณเมียต้องเด็ดออกครับ มันจะได้ไม่เป็นแหล่งเชื้อโรคครับ เดี๋ยวคุณเมียถามทำไมต้องเด็ดเหรอ ต้องเด็ดครัวออก
อืม อื้อฮือ